ไฮไฮคิดถึงนะรูปลาไม่รู้ ภาพไม่ชัดแต่ความคิดถึงชัดนะครับ ขี้โม้ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน ชัดหรือยัง
ชัดเจน นี่แหละรักที่ผมเต็มใจ ที่ไม่
เล่าเรื่องโทรศัพท์พังเหรอได้มีเรื่องเล่าเยอะมาก ก็คือว่าเราจะเริ่มด้วยเรื่องโทรศัพท์นะคะ แต่ว่าอาจจะพูดเสียงเบานิดนึง เพราะว่าดึกแล้วมีคนจะนอนแล้วนะคะ ก็คือแบบนี้เสียงโอเคไหม ได้ยินไหมทุกคน แสงเดี๋ยวนะคือเล่าเรื่องโทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์ก็คือตอนแรกอ่ะมันเป็นเมมเต็มก่อนใช่ไหม เหมือนปกติถ้าโทรศัพท์โทรศัพท์เต็มอ่ะเราก็จะเอารูปลงใน external hard disk แล้วแล้วก็ลบรูป แล้วเมมมันก็จะ มันก็จะหายเต็ม แต่ทีเนี้ยพอเอารูปลงแล้ว ลบรูปอะรูปมันไม่ออกค่ะ เหมือนมัน hang or something ไม่รู้ แล้วก็โทรไป โทรไปปรึกษาที่แบบ call center ของโทรศัพท์ แล้วเขาก็แนะนำนู่นนี่นั่นทำนู่นนี่นั่นนี่นั่น <laughs> คุณวีมาสวัสดีค่ะ <laughs> โมโมอะไร <laughs> ห้ามฟังนะคะ <laughs> คุณเสาไฟฟ้า ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับคุณเสาไฟฟ้าเลยค่ะ อืมงงเงงงเงเปล่าอะไร โอเคแล้วต่อ <laughs> แล้วก็เลยทำไปทำมาเครื่องมันก็ดับไปเลยค่ะ ตอนแรกก็โทรไปที่ call center ใช่ไหม เขาก็เหมือนเขาก็บอกให้เราแบบว่าค่อนข้างเตรียมใจไว้ว่าข้อมูลในโทรศัพท์อะคือจริงๆมันก็เขาก็ให้ backup อะแหละ แต่ว่า แต่ว่า backup แล้วเหมือนมันก็ไม่มา ก็เลยเขาก็บอกว่าให้เราแบบก็เตรียมใจไว้ว่ารูปทุกอย่างอะไรทุกทุกอย่างในโทรศัพท์มันจะหายไป อืม ไม่ดีนะไม่ดี เขาก็ทำไปทำมาก็ทำต่อไปเรื่อยๆ จนอยู่ดีๆก็ลองวิธีนี้แล้วมันก็ได้ค่ะ แล้วก็ตอนแรกอ่ะ ก็คิดเลยว่าโอเคทุกอย่างมันจะหายไปรูปอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่ารูปมันมาค่ะ รูปมันมา มันมาหมดเลยค่ะทุกอย่าง ข้อมูลทุกอย่างสรุปมันไม่มีอะไร ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ อาจจะแบบว่าใช้บุญในส่วนนี้ไปแล้ว ก็เลยจังเก้น <laughs> ไม่มี ก็เลยไม่ ไม่ ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าใช้ ใช้บุญส่วนนี้ไปแล้ว
กลับมาได้หรือเปล่า
ชอบชุดจังเก้นเล่าคอนเซ็ปต์ได้ ต่อไปจะเล่าเรื่อง แสงมันก็จะมืดมืดหน่อยนะ หรือว่าเราจะเปิดคอมให้แสงมันไกลเกลี่ย คือท่าเนี้ย แสงมันจะแบบจ้าอยู่ตรงหน้าอย่างเดียวอะปะ มันต้องถ้าเปิดนี้โอเคไหม แต่มันจะแสบตานิดนึงอะ ไฟมันแสบตา หรือว่าจะอยู่แบบนี้
It's time. Whoa. Ladies, come on. It's time to
Hey girl แค่อยากจะ love ya เท่านั้นเอง ไม่ต้องกลัวว่าดูไม่ดีแบบ Thug Style
Thug it out, baby.
อยากจะรัก now
Yeah, right now.